บางทีเรามองทุกอย่างเนี่ยอย่างมากสุดที่เราจะมองก็คือ 360 องศาคือรอบด้าน แต่ถ้าเราลองมองให้ลึกลงไปกว่านั้นเนี่ยเราก็จะเห็นองศาที่ 361 ที่ซ่อนอยู่ข้างในครับ
ผู้ชนะเลิศสำหรับซีซั่นที่ 4 ได้แก่
คือบางคนเขาก็จะอาจจะมองว่าเรามาเล่นๆน่ะเหมือนบอกว่าซื้อความฝันของตัวเองเนี่ยแต่จริงๆแล้วพอเวลาผ่านไปเนี่ยคนก็จะเห็นเองว่าตัวตนของนัทจริงๆเนี่ยนัทมาตรงนี้ด้วยความรัก สิ่งที่นัทชอบที่สุดและรู้สึกว่ามันเป็นตัวตนของเรามากที่สุดก็คือการทำงานที่มันเกี่ยวกับงานเพลงทุกครั้งที่อยู่บนเวทีมันรู้สึกเหมือนว่าเรากำลังสร้างช่วงเวลาที่ดีที่พิเศษที่น่าจดจำให้กับคนอื่นด้วยเสียงที่เป็นเสียงของเราเองซึ่งนี่มันก็4 ปีผ่านมาแล้วนะว่าคนก็คงเห็นแล้วล่ะว่าเฮ้ยถ้าไม่รักจริงอ่ะก็คงไปแล้วแหละ
คิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงทุกวันคิดถึง
มารู้จักตัวตนของนัทและเพลงของนัทให้ครบทุกมุมทุกองศาได้ใน The Big Bang ใหญ่ๆดังๆทั้งเดือน
Meet and Greet กับทาโร่พิซซ่า สนับสนุนโดยทาโร่รสพิซซ่า อร่อยไม่มีไขมันกินแล้วไม่อ้วน
โอ้ย
มา
ช่วงเวลาของการ Meet and Greet นะฮะกับทาโร่พิซซ่านั่นเองนะครับ
ใช่ครับมาวันศุกร์แบบนี้เห็นไหมฮะเชฟของเรานะฮะก็เสิร์ฟจากเตานะฮะเป็นทาโร่พิซซ่านะฮะจากอิตาเลียนแท้ๆนะไขมัน
นี่ ครับ โอ้โห ครับผม โอ้โหสุดยิดเลยสุดยิด
0% นะครับมาให้ทุกคนได้ทานกันด้วยนะฮะอิ่มฟรีกันวันนี้นะทานกันได้เต็มที่นะครับแต่อย่าไปเผลอทานซองก็ให้ทานด้านในนะครับผมรสพิซซ่าอร่อยมากครับ
นะครับ ถูกต้องครับ เฮ้ย รสชาติโดนใจมากๆแล้วไม่ต้องห่วงครับไขมัน 0% นะครับนะฮะแต่ว่าแน่นอนที่สุดครับอย่างที่บอกไปทุกวันศุกร์เราจะมีการ
ใช่ครับผม
Meet and Greet กับศิลปินแบบสุดฮอตเลยทีเดียวแล้วก็ศิลปินคนนี้เนี่ย พิเศษมากเพราะเขาเป็นศิลปินแบบ The Big Bang ของเดือนนี้
ใช่แล้วนะฮะวันนี้ก็ได้มา meet and greet กันนะฮะเพลงแต่ละเพลงนะฮะติดชาร์ตทั่วประเทศกันหลายเพลงเลยทีเดียว
ครับผม ครับ อลัง ถูกต้องครับนะฮะ
ฉะนั้นจัดไปหนึ่งเพลงก่อนเลยกับณัฐ ศักดาทรกับเพลงนาทีเงียบงันครับ
เชิญครับขอเสียงกรี๊ดดังๆเลย
ขอฉันบอกเธอ ว่าดีใจที่ได้พบได้เจอกัน ที่เก่า ก็ซึ้งใจที่มา และก็รู้ว่าเรานั้นไม่มีวัน จะเหมือนเดิมแค่ขอครั้งสุดท้าย ที่จะมองตาของเธอได้มายืนใกล้ๆเหตุผลดีๆไม่มี แต่มีเพียงคำที่เขามักใช้กัน คิดถึงเธอรู้แล้วว่าสายไป รู้แล้วเธอรักใคร ขอแค่ฉันหายใจ อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้สักนาที ไม่ต้องพูดอะไร ก็แค่อยากให้รู้ใจ ว่าคิดถึงมากมายแค่นาทีเงียบงันที่เธอให้ฉันไม่ขอเธอมากกว่านี้ แล้วฉันก็จะไป จะไม่โทรมารบกวนไม่โทรมา วุ่นวาย ได้รู้ว่าเธอสบาย อยู่กับคนที่เธอรักเขารักเธอ ก็เข้าใจ ดีใจ ด้วยคน สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ ช่วยกันร้องได้นะ รู้แล้วว่าสายไป โอ้โห รู้แล้วเธอรักใคร โอ้โห ขอแค่ฉันหายใจ อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้สักนาที โอ้ ไม่ต้องพูดอะไร ก็แค่อยากให้รู้ใจ ว่าคิดถึงมากมายแค่นาทีเงียบงันที่เธอ ให้ฉันไม่ขอเธอมากกว่านี้ และฉันก็จะไป จะไม่โทรมารบกวนไม่โทรมา วุ่นวาย ได้รู้ว่าเธอสบาย อยู่กับคนที่เธอรักเขารักเธอ ก็เข้าใจ ดีใจ ด้วยคน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห
สวัสดีครับณัฐ
สวัสดี
สวัสดี
ศักดาธรครับ
ครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคร
ับ
ผม
ับ
โอ้โห
เบามากเลยขอดังกว่านี้หน่อ
โอ้โห
ย
เอายาวไป
สุดยอดสุดยอด
ให้เวลากรีดอีก2 ชั่วโมงอ้าว
เฮ้ย
โอ้ยไม่ดีแล้วไม่ดี
โอ้โห
save พลังไว้ก่อน save พลังไว้ก่อนเพราะว่าผมได้ข่าวว่ายังมีเพลงฮอตๆเนี่ยฮะที่จะมาโชว์อีกเพียบเลย
โอ้ร้องหลายเพลงมากครับวันนี้เรียกว่าจะทั้งอัลบั้ม
ใช่ไหม โอ้เยี่ยงนั้น
จริง
อ๋อ
นี่ก็มา meet and greet แบบใกล้ชิดทั้งทีซึ่ง
ถูกต้อง Exclusive Exclusive
ๆครับ
ครั้งนี้ก็ต้อนรับนัทเป็นครั้งที่2แล้วใช่ไหมครับ
ครับผมดีใจมากที่ได้กลับมาอีกครั้งนะครับ
ถูกต้องครับนะฮะ ต้องถามก่อน กลับมาครั้งนี้รู้สึกไงบ้างครั้งที่สองแล้วมาอยู่ใกล้ชิดกัน
ดีใจมากครับดีใจมากคือครั้งนี้มาในฐานะ
ครับผม
The Big Bang ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
ถูกต้องครับ
ตอนแรกที่พี่เขาบอกว่าได้เป็น The Big Bang แล้วเฮ้ยจริงเหรอ อะไรอย่างเงี้ยแบบแน่ใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แน่ใจสิ
เออ
ก็เพลงฮอตหลายเพลง
เพราะ เขาบอกว่าเพลงฮอตด้วยศิลปินก็ฮอตด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้เหมาะสมเลยเป็นศิลปิน The Big Bang ของเราเดือนนี้เลยนะครับ
ใช่จะส่งสกู๊ป
มาก
ใช่ไหม
ให้ดูทั้งเดือนเลยนะฮะ ที่สำคัญแฟนคลับก็น่ารักด้วย
นะครับ ถูกต้องครับน่ารักที่สุดเลย
ส่งเสียงกันเต็มที่มากเลยนะมีพลังไม่หมด
เอ๊ะทำไมกรี๊ดตรงแฟนคลับน่ารักดังกว่า
มีพลังไม่หมดเลยนะครับ
ยังไงเนี่ย
ครับผมใช่
แล้ววันนี้ก็แน่นอนนะฮะมาบอกถึงอัลบั้มนี้ด้วย
ครับ
ถูกต้องครับ
วางแผงแล้วกับอัลบั้ม
ใช่แล้วครับนี่
361 องศานะครับ
ถูกต้องฮะอลังการงานสร้างมากๆนั่นแน่
หน้าดุๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย
ไม่รู้ไปโกรธ
ไม่ดู
มันไม่ใช่มันเป็นหน้าแบบว่า
ใครมาเนี่ย
ใช่
จะซื้อไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ เหรอ
ซื้อกันซะนะ
ซื้อไว้ซื้อซะ
จัดไปรับรองว่าโดนใจกระแทกใจแน่นอน
โอ้
อะไรประมาณนี้นะครับ
361 องศาเดี๋ยวไปคุยกันแล้วกันว่า
ครับผม
ครับ
ทำไมถึงเป็น 361 องศาแต่ตอนนี้เนี่ยอุตส่าห์มีอัลบั้มพิเศษแบบนี้เป็น
ถูกต้อง ครับ
photo notebook มาแล้วเพราะถ้าธรรมดาก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ครับผม ครับยังไงฮะ
นะฮะ เราช่วยโปรโมทกันเต็มที่นี่เวอร์ชันเล็กนะ
อันนี้เวอร์ชันเล็ก เวอร์ชันเล็กราคาถูกกว่าแต่ไม่มี
ครับผมนะ
photo notebook นะครับ
เป็นอีกเวอร์ชันไงเป็นอีกเวอร์ชันนะครับนะฮะแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าสำหรับเวอร์ชันนี้ฮะที่อยู่ในมือเนี่ยนอกจากจะเป็น
ใช่ครับ
photo notebook แล้ว
ครับ
ใช่ครับ
ยัง limited edition อีกด้วย
Yeah, that's right.
นะครับเพราะว่า
ใช่แล้ว
มี signature อยู่ตรงนี้
อ๋อโอเค
หลายคนใครมี photo notebook แล้วใครมีแล้วบ้างครับยกมือฮะ
สำเนียงไปสุพรรณ แล้ว ไหนไหนไหนขอดูหน่อยอ่ะมีเหมือนกัน
ตอนนี้เราตัดสิทธิ์สำหรับใครที่มีเราจะตัดสิทธิ์
ไหน
ครับผม
อดไปเล่นเกมในวันนี้
เฮ้ย ไม่ใช่อย่างนั้น
ล้อเล่นเพราะว่าอันนี้ไม่เหมือนใครคือมีลายเซ็นด้วย
ถูกต้อง
ครับ
นะ
ครับพิเศษสุดๆเลยนะครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวมาแจกกันเลยแล้วกันนะฮะสำหรับ photo notebook จากอัลบั้มของนัทนะครับผม
ใช่แล้ว ถูกต้องครับนะฮะอ่ะ
ไม่งั้นแจกกันเลยเริ่ม random สำหรับคนที่มาเล่นเกมในสตูดิโอแล้วกัน
กติกา ง่ายมากๆเลยนะครับตอนนี้นะฮะแฟนๆที่น่ารักทุกคนมีซองทาโร่พิซซ่าอยู่ในมือ
อ่า
นะ
นะครับนะด้านหลังมีหมายเลขอยู่
หลายๆคนนะฮะ ซึ่งหลายๆคนคงเห็น
อ๋อ
นะครับ
แน่นอนแล้วเพราะว่าเอาซองบังหน้าตัวเองเนี่ย
ครับ
อะไร
ถูกต้องครับ
คงจะเห็นกันเต็ม
บังอยู่นี้เลขนี่คาตา
ที่บังหน้าไม่ใช่อะไรนะ
อะไรฮะ
ๆทำไมฮะ
บอกเขาว่าอพยพมาแต่มาอยู่ที่นี่ เออ
ก็อพยพมาอยู่ใกล้ชิดไงจะได้อบอุ่นนิดนึงอะไร
อ๋อเออเออ
แต่แน่นอนเดี๋ยวเราจะให้นัทนะฮะเลือกแรนดอมมา2หมายเลขนะครับที่จะมาเล่นเกมบนเวทีนะครับ
ประมาณนี้ ครับ ครับผม ถูกต้องครับ เดี๋ยวตอนนี้บนจอของเราจะมีนี่ขึ้นนะฮะนี่ระบบแรนดอมนะครับนะฮะ นัดพร้อมเมื่อไหร่บอกหยุดครับหมายเลขแรกเนี่ยนะฮะเราจะดึงขึ้นมาบนเวทีแล้วก็อีกหนึ่งหมายเลขก็จะมายืนอยู่ข้างนัดด้วย
ใครเลขอะไรบอกมาเลยตะโกนมา 4 5 2
โอเค หยุดครับ
หยุดครับ
จึก
หมายเลขแรก
09 ครับ09อยู่ไหนขอดูมือหน่อย
09 where
อยู่ไหนฮะอยู่ไหนฮะ
09
09อยู่ไหนครับ
09อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ตอนนี้คนที่ได้ 09
ไม่ต้องเขินนี่ใช่ไหม
โยนทิ้งแล้วครับไม่อยากแสดงตัว
ไหนฮะ 09อยู่ไหน
อยู่ไหนครับ
ใช่เปล่ามานี่เลยแล้วลงมาเร็วเอา
ได้
นั่นไง
ปรบมือให้หน่อยครับปรบมือให้หน่อย
เย้
เขินอายลักษณะไม่กล้าลงมาเพราะว่าแบบที่แนทบอกอพยพมา
เยี่ยงนี้เยี่ยงนี้ ครับ ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าหนีมานี่
ถูกต้องค่ะนะครับเอาละหมายเลขต่อไปครับระหว่างที่สาวสวยของเรากำลังเดินลงมานะครับหมายเลขต่อไปครับเชิญครับ
ตึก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 หยุดครับ
หยุดแล้วนะฮะ ไอ้ยะ ว้า
เลขตรงกับวันนี้เลยนะครับ
ย
ใช่
ตรง
11
ฮะ
กันพอดีอยู่ไหนฮะ
แบบที่นัทบอกตรงกับวันนี้เลยนะฮะ
1 1
ครับ
11 ครับ
11 11
เลขสวยของวันนี้นะครับ
ไหนไหนไหน
เอาเริ่มเกี่ยงกันแล้วครับ
เกี่ยงกันแล้ว
เริ่มเกี่ยงกันแล้วครับ
มานี่เลย เธอมานี่เรา
เจ๊มา
เป็น โดดงานมาใช่ไหม
หนีงานมา
แหมมีการยื่นให้เพื่อน
ถามก่อนว่ากลัวแบบนี้หนีใครมาหรือเปล่าวันนี้
ครับ อ๋อเปล่าค่ะหนูบริสุทธิ์ใจนะครับนะฮะเชิญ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 ยืนประกบข้างก่อนนะครับ
มาไม่งั้นเดี๋ยวเชิญคุณ
ครับ
นะถามชื่อก่อนถามชื่อก่อนนะครับนะฮะ
ถามคุณน้องคนนี้ก่อน
ครับครับ
เก๋ค่ะ
คุณเก๋นะครับ
พี่เก๋นะครับ
นะฮะและ
เก๋เหมือนกันนะครับ
เฮ้ย
วันนี้เป็นวันของคนชื่อเก๋นะครับ
ฉะนั้นวันนี้ขึ้นเวทีสองคนเป็นเก๋ๆ
อ่า
เก๋
เออ
เป็นเกมเก๋ๆครับวันนี้เกมของเรา
มากนะครับ เดี๋ยวก่อน งั้นเดี๋ยวขอแบ่งเป็นเก๋สั้นเก๋ยาวแล้วกัน
เดี๋ยวผม
ผม สั้นตัวสูงเท่ากันตัวสูงเท่ากัน
อ่ะ วันนี้เกมเก๋ๆของเรานะฮะจะต้องเก๋แน่นอนเพราะเราจะให้นัทนะครับ
ครับผม ครับ
ร้องเพลงของนัท
ครับ
5 เพลง
โอ้โห
5 เพลง
แต่ว่าเอาเป็นแบบท่อน
เดี๋ยวเฮ้ย
เพลง
ฮุกไง
เขาบอกว่าร้องมันง่ายไปขอเป็นฮัมได้ไหม
อะไรเหรอ
เอาเป็นฮัมเหรอ
อ๋อ
เป็นฮัมได้ไหม
ไม่งั้นฮัมมา5 เพลงฮัมแบบเบาๆนะแล้วใครรู้ก่อนก็
ครับผม ยกมือแล้วตอบก่อนนะครับนะฮะอ่ะโอเคพร้อมไหมทั้งสองคน
ยกมือแล้วก็ ทายชื่อ 3 ใน 5 ใครถูกก่อนนะฮะรับไปเลยนะฮะพร้อมลายเซ็นนะครับ
ทำเนี่ยยากกว่าร้องอีก
นี่รับไปทั้ง photo notebook
แล้วก็
พร้อมลายเซ็นและ gift set นะฮะจาก
gift set จากทาโร่
พี่เชฟของเรานะฮะจะส่งตรงให้ถึงบ้านมอบให้ถึงที่มอบให้ถึงเตียงนอน
นะนัดพร้อมไหมครับ
ครับผม
นะครับนะฮะเอาละถ้าเกิดพร้อมแล้วเพลงแรกครับ
ถ้าพร้อมแล้วเพลงแรกครับ ใครครับพี่เก๋พี่เก๋ยาวพี่เก๋ยาว
ได้แล้วครับเก๋ยาวครับเก๋ยาว
ไม่กล้าตอบ
ครับเก๋ยาวครับตอบครับ
อ๋อ
คิดถึงดังๆ
ถูกต้องครับ
เอาละคุณเก๋ยาวนำไปแล้ว1คะแนนครับ
หนึ่งคะแนน
คุณเก๋ยาวบอกว่าอย่าเรียกฉันว่าเก๋ยาวได้ไหม
แต่ละเก๋นี่รู้สึกว่า
ชื่อเล่นว่าเก๋เฉยๆได้ไหม
ยังยั้งกันอยู่
ครับผมนะฮะ
บอกแล้วใครรู้ปุ๊บบอกได้เลยนะฮะยกมือเลยมาครับพร้อมแล้วเพลงที่สองครับ
ยกมือเลยนะฮะยกมือเลยนะฮะ เพลงที่2ครับ โอ้
โน่นก่อนอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
โอ้คุณ
เก๋
มาสาม
เก๋ยาว
ยาวอีกแล้วเฮ้ยนี่คนนี้
โน้ต
นี่ก่อน
ก่อน
เอาคนนี้ก่อนเหรอ
เก๋ยาวก่อนเก๋ยาว
เอาด้านไหนก่อนด้านนี้ก่อนอ่ะ
เก๋ยาวก่อนนะ
ครับ
ถูกต้องครับ
โอ้โหตายแล้วนี่ตัวจริงนะเนี่ยโอ้ตายแล้วตัวจริง
เกมแรกเหมือนไม่อยากเล่นพอเกมสอง
ได้แล้วนะฮะ
มือไวนะตอนนี้ตัดสินแล้วถ้าสุดท้ายนะฮะเก๋ยาวนะครับ
ครับ ถ้าคุณเก๋ยาวคว้าไปอีก1คะแนน ปิดประตูเลยนะจบเกมเลย
ปิดประตูทำไรอ่ะ
นะตีแมวมั้ง
ไม่ได้ไปต่อใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่มี
โอเค
นะฮะอ่ะ
มานัดครับ
ขอให้ได้นะฮะขอให้ได้นะ
เอาอัลบั้มเก่าบ้างดีกว่า
โอ้โหนี่แบบ
ใบเยอะนะใบเยอะนะ
ครับ
ต้องยาก
โอ้โหตายละ เก๋ยาว อะไรฮะ
ด้านไหนด้านไหนด้านไหน
ใครฮะอ้าว
ใครครับ
อันนี้นี่
คำสำคัญถูกต้องครับ
โอ้โหตายละ
โอ้อัลบั้มชุดเก่า
เมื่อสักครู่นี้เก๋ยาวเกิดลังเลให้เก๋สั้นก่อนนะครับนะ
เหมือนยกมาแล้วไม่แน่ใจแต่ว่า
2-1 แล้วฮะ
ลองน้องตอบก่อนซิว่าถูกป่ะ
ถูกต้อง
ทางแฟนคลับถูกเหมือนกันตอนนี้ 2-1 ตีตื่นขึ้นมา
ครับผมใช่แล้วครับเอาละครับถ้าเกิดพร้อมแล้วต่อไปครับ
ยกได้เลยนะ
โอ้โห เก๋ยาวครับ
อะไรอะ
นี่ละ
เก๋ยาวครับ
เก๋
เดี๋ยวก่อนนะขอตัดคะแนนเพราะว่าหลายโน้ตเกินไปแล้ว
เก๋ยาวยกแล้วลูบหัวด้วยนะฮะ เอาล่ะเก๋ยาว
อะไรนะครับ ถูกต้องครับ
เออ
โอ้โห
เอาจะทายว่าอะไร
เมื่อกี้จะบอกว่า
ฟังไม่ออก
ฟังไม่ออก
การนึกว่าเพลงอัลบั้มเก่าเมื่อกี้ขุดใน
โอ้ตาย
อัลบั้มใหม่แล้วอัลบั้มใหม่แล้วกลับมา
สมองเลย อัลบั้มแรกๆมีอะไรบ้างนะ
นะครับนะเพราะ
สุด
อะไรฮะ อันนั่น
เอาก็อัลบั้มเก่าอันเมื่อกี้ไงอันนี้กลับมาอัลบั้มใหม่แล้วไง เราต้องอยู่กับปัจจุบันดินะ
โอ้โห
เห็นไหม
ตายแล้ว
เจ็บ
Oh my god
นัดครับนี่แฟนคลับครับนัดครับ
ครับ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 นะฮะโอเคเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณเก๋
พี่เก๋ยาว
ยาวนะ คุณเก๋ยาวเป็นผู้ชนะไปนะครับขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับ
แม่
ดีด้วยครับ
ก่อนอื่นขอคิดเช็คก่อนครับ
เล่นยากตรงเรียกชื่อนี่แหละฮะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับ
ให้ สุดยอดยินดีกับพี่เก๋ด้วย
และยังไม่หมดแค่นี้นะครับให้คุณนัดมอบเลยแล้วกันนะครับนะฮะ
ให้นัด
ยินดีด้วยครับถือไหวเปล่า
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยยินดีด้วยนะครับ
น้องเก๋บอกว่าคนแพ้ได้อัลบั้มเหรอคะ
ฮะ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ได้ไปทั้งคู่เลยนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะขอบคุณคุณเกสันด้วยนะครับ
แจกนู่นหมดเลย นะ
นะครับมาร่วมสนุกกันนะอ่ะโอเค
ไอ้บ้า ทีหลังถ้าขึ้นมานะฮะเรียกพี่เก๋กับน้องเก๋ก็จบไปตั้งแต่แรกแล้ว
ครับผม คุณครับ
ใช่
อ๋อเหรอ
พอเก๋สั้นเก๋ยาวแล้วปวดหมอง
อ๋อเหรอไม่ผมดูตามทรงผมไง feel นั้นไป
มาแต่ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะฮะก็ได้ผู้โชคดีสำหรับช่วงนี้ไปแล้วทาโร่พิซซ่านะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับครับ
นะครับ ใช่แล้ว ถูกต้อง ใช่แล้วนะครับแล้วก็ถึงแม้ที่สุดใครที่อยากจะมาอยู่ใกล้ชิดแบบนี้นะฮะกับศิลปินที่ตัวเองกรี๊ดกราดแล้วก็รักเป็นพิเศษเนี่ยนะฮะก็สามารถมาอยู่ใกล้ชิดกันได้พิมพ์ TARO นะจ๊ะเว้นวรรคตามด้วยชื่อนามสกุลของตัวเองส่งมาแล้วกันนะครับ4242849มาเจอกันแบบนี้ทุกวันศุกร์ครับ
ใช่ครับ ช่วงหน้านัดอยากจะร้องเพลงอะไรดีครับสักเพลง
เดี๋ยวดูกันแล้วกัน
ขอเลือกก่อน
ขอเวลาตัดสินใจ
ขอเลือกก่อนเพราะมันดังทุกเพลง
เพราะวันนี้เยอะเหลือเกิน
โอ้ไม่ใช่
มันฮอตทุกเพลง
ตั้งแต่อัลบั้มแรกแบบขุดคุยมาร้องกันทั้งนั้นเพลงฮอตทั้งนั้น
โอ้ย
เดี๋ยวจัดมา
นะ คอยติดตามกันแล้วกันนะฮะสำหรับช่วงหน้านะครับตอนนี้
แล้วกัน ใช่แล้วครับ ครับ
พักหนึ่งมิวสิกวิดีโอ
ครับผม
เจ็บแต่จบจากออฟปองศักดิ์ครับ
เดี๋ยวกลับมาครับกับแบงค์รุ่งบุมแรง
มันจะจบ ต้องเจ็บ